เคนะคะก็ขอสวัสดีโอเคนะคะก็ขอสวัสดีกันด้วยนะฮะแล้วก็อยู่ในเกม นี่ฮะ Slither แต่มันไม่ใช่แค่ว่า Slither นะ ดูนะ แดง อ้าว no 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 โฆษณาขึ้น no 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 มี no ด้วย no อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอ่ะ อะไรอ่ะ <laughs> ผมไม่ใช่แบทแมน ผมเป็นไอรอนแมนผมไม่ใช่นะผมเป็นสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน ผมจะเอาไอ้ตัวนี้ให้ดูเลยนะท่านผู้ชม ดูนะฮะจงดูนะฮะท่านผู้ชมจงดูนะฮะ จงดูนะฮะ จงดูนะฮะ จงดูนะฮะท่านผู้ชมดูนะฮะ ดูนะฮะ ดูนะฮะนั่นไงมันชนตัวผมอ่ะ กึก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 ต้องกึก <laughs> ไม่พูด โอเคนะผมก็ต้องสวัสดีกันก่อนนะครับบ๊ายบาย